ค่ะ ไป ไหนทำยังไง ขอโทษย่าเลย ขอโทษคุณย่าค่ะ รักกันรักกัน เอาหอมย่าหน่อยหอม ฮะ
โอ้ย
คนนี้
ว้า ใครตดยกมือขึ้น ว้า
กินไหมกินไหม ไปกินไหม
เรียกก่อน
เร็วเร็ว
ตามานั่งเร็วตาเขาเรียกมากินไหม
เอาเลยครับ ขอบคุณค่ะ
ไหนตาไม่กินลูก
มา
ยายทวดก่อนจ้า จ้า กลับบ้านกันเด้อ กลับบ้านกันเด้อ ไปแล้วกันเด้อทวดเด้อ
ชวดโต